ความดันครับมีหืดมีหอบภูมิแพ้เวียนหัวครับหายใจไม่ออกครับก็เลยลองซื้อกินดูครับอาการเวียนหัวทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีนะครับภูมิแพ้ไม่เป็นแล้วช่วงนี้ ครับผมชื่อแชมป์อาชีพเป็นช่างร้านกระจกอยู่ครับอายุ 30ครับตอนนี้
ตอนนี้ มีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็มีพวกความดันครับมีหืดมีหอบมีภูมิแพ้
ความดันที่สูงเนี่ยที่ว่าสูงสูงประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ไปวัดโรงพยาบาลวันนั้นอยู่198ครับเวียนหัวครับปวดท้ายทอยครับ
แล้วก็มีปัญหาที่ว่าคือหอบหืดเนี่ยเป็นหนักขนาดไหนได้ครับ
เป็นหนักก็หายใจไม่ออกครับคือ
คอตีบเลย
ใช่ครับแน่น หลอดลมนี่ตันเลยครับเป็นฝ้าที่ปอดครับ
ไปเอ็กซเรย์เจอฝ้าที่ปอด
ใช่ฝ้าที่ปอดครับ
อันนี้กี่ปีได้แล้วครับ
อันนี้น่าจะ2 ปี 2 ปีได้แล้วครับใช่ครับ
อ๋อแต่ไม่ถึงกับจะต้องพ่นยา
ไม่ต้องครับแต่เป็นยาเม็ดกินเป็นยาเม็ดแทน
อ๋อคือคุณหมอจ่ายเป็นยาเม็ด
ใช่ครับภูมิแพ้ก็จะมีเป็นคัดจมูก
อ๋อ
น้ำมูกไหลน้ำตาไหล บ่อยๆก็เกือบทุกวันครับก็เลยลองซื้อกินดูครับ
ก็คือ อ๋อคือเรากลัวว่าถ้าความดันสูงเดี๋ยวอาจจะ ปวดหัว
ใช่ครับกลัวจะน็อกไปเลยครับใช่ครับ
มีทานตัวฮาร์ทสีเหลือง
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวอูมิสีเขียว
ใช่
ทานวันละกี่ซองทานเวลาไหน
ทานผมทานตอนเช้าครับทานก่อนออกมาทำงาน
คือทานตัวนี้ก่อนออกทำงานแล้วตัวนี้ล่ะครับ
เวลา ใช่ ใช่ครับ ทานตอนเย็นครับ
ทานตอนเย็นก็คือทานต่างเวลากัน
ใช่อาการเวียนหัวทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีนะครับทานมา2-3 เดือนแล้วครับภูมิแพ้ไม่เป็นแล้วช่วงนี้เป็นน้อยมากเลยนานๆจะเป็นทีเลยครับเมื่อก่อนจะนอนหลับยากครับแฟนก็จะทักครับว่าตอนนี้หัวถึงหมอนหลับเลย
อืม อ๋อเมื่อก่อนเป็นคนนอนยาก
นอนยากครับอยากให้ลองครับ
อือฮึ
ได้เห็นผลดีครับลองไปลองดูครับได้ผลครับได้ผลครับ
สำหรับคนที่ไม่เคยทานมาก่อนอย่างคุณแชมป์นี้ยังประทับใจทั้งรสชาติแล้วก็ผลลัพธ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม เจลพาสฮาร์ททานง่ายพกพาสะดวก